รายการต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้มาฟังบทเพลงหมอลำเพราะๆนะคะ จากพ่อนาทานขอเสียงปรบมือต้อนรับพ่อนาทานค่ะ
เชิญครับ
ครับ ผม พ่อใหญ่นาทานมนเทียนครับชุมชนบ้านลาดธานีครับของทับถ้ำครับสิลำให้ฟังจากสองก่อน โอ้ยหลงหลงแล้ววะ สงสารส่งวงเวียนผัดเปลี่ยนพี่น้องเอ๋ยมันนักเวียนล่องคองคือล้อรถยนต์ไผ่บ่หอนหนีพ้นความแก่เจ็บตายไปตามกรรมตามเวรสุวรรณบ่มีเวรกรรมน้ำเน่นเวรกรรมนาวจองทั้งสองนางนุ่มเฒ่าหักกรรมเจ้าแต่งมาบ่มีไผแต่งตั้งเฮาหักแต่งกรรมเองเร่งไปตามคำสอนบอนพระองค์เฮาสี่ขานบาลีไว้ว่ากำมังสุจิตตังไผผู้ทำกรรมสร้างกรรมดีหรือซัวไปตามตัวอ่อนตอนเสมอดามดังเงาพี่น้องเอ้ยบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกกันแล้วบ่สร้างแห่ออกใดคือไม่ผ้ากลางบุญบุญนี่อุปมาคือจังเฮากินเขาเฮากินเฮาก่ออิ่มบ่สร้างไปอิ่มทองเขาพุ่นผู้บ่กินคำว่าศีลศีลนี่มีคุณลำยิ่งพี่น้องเอ๋ยหาสิ่งเปรียบบ่ได้ศีลเจ้าโนพุทโธ อันว่าเงินคำแก้วพ้อยนินพิทุลาชเจ้าโลกสมมุติใส่ยังบ่ลำทอศีลศีลวิเศษลำยิ่งกลัวเงินคำบ่สังมีราคาสิเปรียบปุนปานใดศีลพระจอมไต้แก้วดีจริงท่านก้าวเป็นผู้สาวแห่งโกสือใดแห่งดีไผผู้มีศีลนั้นผิวพรรณก็ผุดพองมีเกล็ดหอมห่วงเห่าไปเท่าตัวทะลังบ่คือจันและคู่หอมแต่สัวย่ามดมหอมแต่ย่ามลมพัดกินละออกมาตองศีลนั้นหอมไปได้ทวนลมแม่นทุกท่าบ่ว่าเหนือและใต้ขจรได้ ทั่วทะลังเด้อคน เอ้ย พี่น้องเอ้ย บุญมีแล้วเป็นนายเขามันก่อของขั้นหักบุญบ่พร้อมแสนสิดินกับเป้าใดมีแต่ความอยากหายเดินไม้เข้ามาหาวาสนาชาตาตกต่ำลงเพียงหยาบุญพลาบ่เคยสั่งทางอับจนก็สูงเด่นชีวิตแสนลำเค็ญเพราะว่าบุญเก่าหน่อยจึงพ่อยได้ แต่ทุกจนเด้อคน เอ้ย ละนา มาบัดนี้ สีลำแท่งสั่นเลยครับ กูกูจันโทโกนาคามโนกัตตโปโคตโม อริยาเมตไตโยล้วนตนอพุทโธจงมาปกมาบังจงมากังมาเหลื่อมพี่น้องไว้ ละพยักมีอายุวันนั่งสุขังพลังปราศจากทุกขังโลค่าพยาธิผมสิขอประกาศบอกซื้อยาดียาของท่านภาษีมีมาหลายอย่างมีขนาดต่างๆแก่โลกของคนสารพัดรับผ้าลอยอันพันยางโลกอีหยังก่อสร้างแก่ได้อีหลีค่ารักษากะมีเล็กๆหน่อยๆพระลงมาซอยพวกมนุษย์หลงทางพวกโลกมืดโลกมนคนหลงทางออกกินไปแล้วกะสิไข่อยู่ดอกหูแจ้งตาใสสิหูจักทางไปบ้านเดิม นิพพานแต่ก่อนภายได้กินละจิตอ่อนเศร้าโกรธเศร้าหลงพวกจิตว่อนจิตไหวคิดนั่นคิดนี่กินและมิตรจิลีหายโศกหายเหงา พวกที่คิดบ่เศร้าให้มากินลองเบิงเดี๋ยวนี้ศาสนาพุทธเคิงโลกลายมาลุ้มไผ่บ่ได้ยาซุ้มพระสีไต่แน่ฟังเอาเด้อยาวแม่เพิ่นนอนคนดีบ่จักเป็ดจักผีเสียงข้างหึนหึนพวกที่นอนบ่ตื่นบ่หูเรื่องแนวใดเมื่อจะรับแต่ไหลเสียงกลทวนทวนนี่จังแม่นเล้ามวนน้ำโลกโลกีสิบ่กินดอกตียาดีประเสริฐเดี๋ยวนี้ท่านพระศรีพนลงมาเปิดเอิ้นพวกเวไนให้เจ้าพากันไปกินยาสากรเพิ่นแจกไปทุกบอนในโลกโลกาโลกประสาทภาษาหายป่านเกิดไม่ฟังเอาเด้อพอใหญ่ขันบ่แมนความผมให้ทุกผู้ทุกพ้นปฏิบัติธรรมะเพิ่นบ่ให้ลดละธรรมะธัมโมจึงสิมีสุขโขไปพ่ายภาคนาปลุกศรัทธาแก้กาความเสื่อในกรรมเสื่อในการกระทำของเฮาทุกอย่างทำอีหยังก่อสร้างทำชั่วทำดีผลของกรรมนั้นมีทำดีและโทษไผทำโหดหยาบสาสามานผลของกรรมบันดาลทำให้ลำบากผู้ใดหากทำแต่กรรมดีบันดาลให้สุขีละสบายทุกเมื่อพี่น้องนั่นเสื้อยาต้องสงสัย เอาอีกจะก่อนเนาะครับเนาะ ฟังอีกก่อนฟังก่อนพระที่ที่พูดเรื่องของดีในทางธรรมะเรื่องคำสอนของพระมีมากเหลือหลายคนเฮาเกิดแล้วตายสับสนวนเปลี่ยนชีวิตคนมันเรียนคือหล่อลดย่นเฮาเกิดมาเป็นคนยาได้เสียศาสตร์ต้องเป็นผู้ฉลาดในศีลในธรรมรู้จักบุญจักกรรมทำดีนี่ซัวหูให้มันส่วนทั่วในโลกสงสารชีวิตคนบ่นานเกิดแล้วมีแก่ชีวิตคนบ่แน่เกิดแก่เจ็บตายขั้นว่ามันเป็นนายพาเฮามาเกิดพามาเอากำเนิดในภพสงสารกรรมเป็นผู้บันดาลค่อยแบ่งค่อยแจกกรรมเป็นผู้จำแนกชีวิตของคนที่ยากมีดีจนพ้นกรรมน้ำแตง กำเป็นผู้แจกแบ่งคนจนคนรวยไผทำชั่วก็ช่วยไผทำดีก็โศกมันเป็นเรื่องของโลกสับเปลี่ยนหมุนเวียนให้พากันภาคเพียรทำดีไว้เถิดตายไปแล้วสิเกิดฟากฟ้าเวหาไปเกิดเป็นเทวาเมืองบนยาห่วงสมพอควรมวนไว้ซะก่อนเท่านั้นแล้ว จบเลยครับ
ขอบคุณนะคะพ่อใหญ่นาธานมนเทียนนะคะโอ้โหเป็นไงคะฟังออกไหมคะ <laughs>